ทำไมบางครอบครัวแม้สามีทำให้ภรรยาลำบากและทุกข์แต่เธอก็ยังไม่จากไป เพราะความทุกข์มักฝังลึกอยู่ในใจและปรากฏชัดบนใบหน้า ใต้ตาหมองคล้ำบวมเปลี้ยเหนื่อยล้าคือร่องรอยของกรรมที่สะสม หากอยากเปลี่ยนโชคชะตาต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแววตา เมื่อดวงตาสดใสใบหน้าอ่อนเยาว์พลังชีวิตก็เปลี่ยน สามีของฉันยังเริ่มกลับมารักฉันอีกครั้ง เพราะโชคลาภของเขาก็เริ่มเบ่งบาน ผู้หญิงมากมายที่เคยเศร้าโดดเดี่ยวและไม่มีความมั่นใจ หลังจากใช้ลูกกลิ้งลดบวมใต้ตาอเบรอย่างสม่ำเสมอ ไม่เพียงแต่ได้ผิวรอบดวงตาที่กระจ่างใสขึ้น แต่ยังดูสดชื่นมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง เคล็ดลับอยู่ที่สารสกัดจากธรรมชาติ วิตามิน A จากน้ำมันสะระแหน่ ช่วยยกกระชับผิวรอบดวงตาลดริ้วรอยเล็ก แร่ธาตุจากสาหร่ายแดงโพแทสเซียมจากน้ำมันสะระแหน่ ช่วยเติมความชุ่มชื้นลดอาการบวมรักษาสมดุลผิว ช่วยลดการสะสมเม็ดสีทำให้ผิวรอบดวงตาสว่างขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ผิวรอบดวงตาที่สดใสจะเปลี่ยนรูปลักษณ์และรูปลักษณ์ใหม่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณอเบอร์ไม่ใช่แค่ลูกกลิ้งใต้ตา แต่คือการบำบัดกรรมที่เปลี่ยนคุณจากภายในสู่ภายนอก